ครอบครัวกล่ำสวัสดิ์ค่ะเป็นหนึ่งในไม่กี่ครอบครัวนะคะที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารในการพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กในครอบครัวที่ยากไร้ด้วยพระปณิธานที่แน่วแน่นะคะในการให้โอกาสแก่เด็กเหล่านี้ติดตามจากรายงานทุนพระราชทานพลิกโอกาสการศึกษาค่ะ
ภาพที่หลายคนเห็นจนชินตาในทุกๆเย็นจากร้านขายชากาแฟและน้ำอัดลมภายในตลาดนัดวัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามทุกๆวันหลังเลิกเรียนแอมปิยกมลกล่ำสวัสดิ์จะมาช่วยแบ่งเบาหน้าที่ของแม่ซึ่งเพิ่งหายจากอาการป่วยโรคอัมพฤกษ์ เพราะในฐานะพี่สาวคนโตของครอบครัวที่ขาดพ่อทำให้ปิยกมลต้องเป็นเสาหลักที่ช่วยครอบครัวหารายได้เพื่อเลี้ยงน้องอีก4คน ครอบครัวของปิยกมลอาศัยชั้นล่างบ้านของป้าโดยใช้ที่นอนของแม่เป็นที่พูดคุยและสอนการบ้านกับน้องๆ แม้ชีวิตความเป็นอยู่จะค่อนข้างลำบากแต่ปิยกมลก็อดทนต่อสู้ โดยเชื่อว่าการศึกษาจะทำให้อนาคตมีงานที่มั่นคงก้าวหน้าที่สำคัญมีรายได้มาเลี้ยงดูแม่และส่งเสียน้องๆ
อาบน้ำเสร็จยัง
ทุกวันนี้ปิยกมลจึงตั้งมั่นตั้งใจกับการเรียนไปพร้อมๆกับการหารายได้และดูแลครอบครัว
ก็หลังจากช่วยแม่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ประมาณ6 โมงอะค่ะ หนูก็จะกลับบ้าน แล้วหนูก็จะแบ่งช่วงเวลาว่า6 โมงถึง2 ทุ่มหนูจะทำการบ้านเท่านี้ แล้วหลังจาก2 ทุ่มไปหนูก็จะอ่านวิชานี้ หนูก็จะมีแผนไว้อะค่ะ เสร็จแล้วหนูจะนอนไม่เกิน2 ทุ่มอะค่ะ เพราะหนูเป็นคนนอนเร็ว แล้วก็จะพยายามตื่นมาตี 3เพื่อมาอ่านหนังสือหรือทำข้อสอบ อย่างน้อยหนึ่งฉบับอะค่ะ
ปัจจุบันปิยกมลเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนถาวรานุกูลจังหวัดสมุทรสงครามด้วยความชอบในวิชาสายวิทย์คณิตทำให้เธอเรียนได้เกรดเฉลี่ย 4.00 ตั้งแต่ม.4 ถึงม.5 และได้รับรางวัลเกียรติคุณประกาศจากการเข้าร่วมแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 14
เนื่องจากความไม่พร้อมของเขาหลาย ๆ ด้าน แต่ว่าเขาสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้มายืนอยู่ในจุดที่เรียกว่าทุกคนให้การยอมรับอะค่ะ ทุกคนเนี่ยก็จะดูเขาเป็นแบบอย่างในเรื่องของการ ความพยายาม ความขยัน ในเรื่องของการเรียนต่างๆอะค่ะ แล้วก็ความที่เขาเนี่ยไม่ยอมแพ้กับ โชคชะตาที่จะต้องเกิดมาอยู่ในฐานะครอบครัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ
ความสามารถในด้านการเรียนและมีน้ำใจช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอปิยกมลเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส.ทุนที่ได้รับนี้ทำให้ปิยกมลมีโอกาสเรียนจนจบปริญญาตรีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้เด็กไทยได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม
ถ้าเด็กบางคนที่มีความลำบากมากๆและไม่ได้รับพระราชทานทุนนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะเรียนต่อ ในระดับที่เขาต้องการและที่สำคัญคือทุนพระราชทานนี้เสมือนหนึ่งเป็นน้ำทิพย์ทำให้ต่อยอดชีวิตของเด็กที่ยากจนให้ได้มีโอกาสเรียนหนังสือตามที่เขาต้องการเพื่อจะได้เป็นพลังหนึ่งที่จะมาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะ
ก็ทุนนี้ ทำให้หนูได้โอกาสมากขึ้นมากอะค่ะ เหมือนเป็นแสงสว่างต้องขอบคุณพระองค์ท่านค่ะ ที่ มอบโอกาสนี้มาให้แก่หนู หนูรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ที่ทรงพระราชทานทุนการศึกษาเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นกำลังหลักสำคัญในการพัฒนาประเทศ ปิยกมลเป็นหนึ่งใน 920 นักเรียนทุนพระราชทานที่มีความตั้งใจเรียนต่อในระดับสูงสุด โดยอนาคต ปิยกมลมุ่งมั่นจะประกอบอาชีพแพทย์นำความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือประชาชน สนองพระปณิธานของพระองค์ที่ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยอันยิ่งใหญ่ แผ่ไพศาลไปยังเด็กเรียนดีทั่วประเทศ ประกิตชนะสุมนถ่ายภาพจากเพชรกุลทอง รายงาน